ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
คลิปนี้ยายจะมาแนะนำสองซีรีส์โรแมนติกย้อนยุคที่มีพระเอกเป็นแม่ทัพใหญ่สุดเท่ค่ะ เรื่องแรกก็คือ อุปสรรคร้ายนำพารัก นำแสดงโดยสวีลู่กับเว่ยเจ๋อหมิง พล็อตมีความ Face Off โดยนางเอกได้เปลี่ยนใบหน้าเพื่อกลับมาล้างแค้นค่ะ เรื่องราวเล่าถึงหลัวอ้ายเหลียน บุตรสาวมากความสามารถของตระกูลพ่อค้าสุราผู้มั่งคั่ง ที่ชีวิตพลิกผันชั่วข้ามคืน ถูกใส่ร้ายว่าสังหารบิดา และโดนจัดฉากว่าฆ่าตัวตาย หนีความผิด ท่ามกลางเปลวเพลิง จากคนใกล้ตัวที่คาดไม่ถึง หลังรอดมาได้ โชคดี ได้คุณชายตระกูลเซินช่วยเหลือ ให้สลับใบหน้ากับน้องสาวที่เพิ่งเสียชีวิต ก็ทำให้นางเอกนะคะ ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้ง ด้วยความแค้นใจเหลือแสน นางเอกก็ตั้งใจจะเอาคืนพวกตัวร้ายให้เจ็บแสบที่สุดค่ะ ขณะแผนการเพิ่งเริ่มต้น นางกลับโดนชวีเฉิงเฟิง แม่ทัพหนุ่ม พระเอกของเรื่อง เข้าใจผิดว่าเป็นจอมโจรสาวที่เขากำลังล่าตัวอยู่ จากคดีพิเศษที่เขาเป็นผู้รับผิดชอบค่ะ แล้วก็ตามต่อแยเธอไม่หยุด เธอจะแก้ไขสถานการณ์นี้ยังไง และใครคือคนร้ายตัวจริงที่ทำร้ายพ่อกับเธอกันแน่ ต้องตามไปชมกันค่ะ ใครสนใจเรื่องนี้นะคะ ตามไปได้เลยที่ WeTV ตอนนี้มีซับไทยจำนวน ยี่สิบสี่ ตอนจบค่ะ มาต่อกันที่อีกเรื่องนะคะ ก็คือ รักจริงของเจ้าหญิงกำมะลอ นำแสดงโดย ดีแลนกัว กับจางเหมี่ยวอี เป็นแนวโรแมนติกย้อนยุคค่ะ บอกเล่าเรื่องราวของเซินเคออี สาวน้อยบุตรีนอกสมรสของเสนาบดีใหญ่ตัวร้ายของเรื่อง ที่ถูกเลี้ยงมาแบบทิ้งทิ้งคว้างๆข้างถนนค่ะ แล้วก็โดนบังคับให้ต้องแต่งงานกับเหวินเย่ ท่านอ๋อง แม่ทัพ ผู้ซึ่งเสียชีวิตไปในการศึกแทนพี่สาว ระหว่างที่นางหนีงานแต่ง เพราะว่ากลัวจะต้องถูกฝังไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ นางเอกก็ได้ช่วยเหลือหนุ่มหล่อผู้หนึ่งไว้จากการถูกล่าสังหาร สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเขาก็คือท่านอ๋องแม่ทัพใหญ่ว่าที่สามีของนางนั่นเอง แม้ว่าพระเอกจะรู้สึกขอบคุณในน้ำใจของนางเอกที่ช่วยชีวิตตนไว้ แต่พอรู้ว่านางเอกเป็นลูกสาวศัตรูก็ตั้งป้อมสูงไม่อยากจะข้องเกี่ยวกับนางเอกใดๆค่ะ แต่กลับเป็นพ่อของนางเอกนะคะ ที่บีบบังคับให้นางเอกใช้สถานะเมียพระราชทาน เข้าไปอยู่ในจวนของพระเอกจนได้ค่ะ เพื่อทำภารกิจขโมยป้ายหยกเว้นโทษตายของพระเอก ศึกครั้งนี้ใครจะอยู่ใครจะไป พระเอกของเราจะใจอ่อนให้ความน่ารักสดใสของนางเอกหรือไม่ ส่วนนางเอกจะเอาตัวรอดจากการโดนบีบบังคับนี้ได้ยังไง ก็ต้องตามไปลุ้นกันเลย ที่ iQIYI ค่ะ มี ยี่สิบสี่ ตอนจบมาครบเรียบร้อยค่ะ สุดท้ายยายฝากทุกคนช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆด้วยค่ะ บ๊ายบาย